สภาพซากปลาสวายที่ลอยเหนือน้ำในบริเวณท่าน้ำวัดโพศพผลเจริญ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เป็นสัญญาณที่บอกว่าน้ำในลำคลองดังกล่าวเน่าเสีย จนทำให้เหล่าปลาสวายที่อาศัยอยู่ในลำคลองแห่งนี้ตายเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าทางวัดจะมีมาตรการติดตั้งเครื่องบำบัดน้ำเสียเพื่อเป็นการกระจายออกซิเจนแล้วนะคะวันนี้ค่ะทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่และสำรวจพบว่าน้ำนะคะยังมีสีเขียวค่ะและก็ยังมีกลิ่นเหม็นออกมาเป็นระยะระยะค่ะทั้งนี้จากคำบอกเล่าของชาวบ้านนะคะพบว่าปัญหาดังกล่าวนะคะเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยังไม่มีการแก้ไขเป็นรูปธรรมสักทีค่ะซึ่งเป็นภาพที่ไม่น่ามองสำหรับผู้ที่มาแสวงบุญและพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
พระครูไพศาลวัฒนคุณ เจ้าอาวาสวัดโพศพผลเจริญกล่าวว่า เนื่องจากมีการปิดประตูระบายน้ำ ทำให้น้ำไม่สามารถไหลผ่านได้ จึงทำให้เกิดการเน่าเสีย โดยปลาสวายเริ่มตายเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา
น้ำมันเน่าก็เพราะว่าน้ำในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านมันก็ลงคลองหมดนะ มีโรงงานกี่โรงงาน อู่ซ่อมรถกี่อู่แล้วประตูน้ำสายไหมแต่ก็ไม่เปิดมันก็จบอ่ะ6 คันรถ ฝังแล้วเทศบาลก็จัดการ แต่งั้นก็ เน่าเต็มคลองเลย
ชาวบ้านรายนี้ตั้งใจมาปล่อยปลาที่นี่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต บอกกับทีมข่าวว่ารู้สึกแปลกใจที่จำนวนปลาสวายในคลองแห่งนี้มีจำนวนลดน้อยลงกว่าเดิม รวมถึงน้ำภายในคลองมีกลิ่นเหม็นและมีสีดำ เป็นภาพที่ไม่น่ามองอย่างยิ่ง
สงสัยอยู่เหมือนกันยังเมื่อกี้ยังคุยเอาแล้วปลาตัวใหญ่หายไปไหนกันหมดเพราะปกติแต่ก่อนมาจะไม่ใช่ลักษณะเป็นพื้นอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ใช่เป็นบันไดปูนจะเป็นว่าเป็นไม้อ่ะแล้วก็เหมือนแบบให้อาหารปลาแบบโยนอาหารปลาลงไปได้ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่วันเพิ่งมาวันเนี้ยไม่เห็นเลย
ก็รู้สึก หดหู่เหมือนกันเนาะว่าเอ้ยทำไมน้ำในคลองเราแบบดู เน่าเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับแบบเสียบรรยากาศไปธรรมชาติที่เคยมีของคลองนี้มันก็จะแบบเนาะมันก็จะลดน้อยลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบื้องต้นทางวัดได้แก้ปัญหาโดยการติดตั้งเครื่องบำบัดน้ำเสียเพื่อเป็นการช่วยกระจายออกซิเจนไม่ให้มีปลาสวายตายเพิ่มขึ้น ส่วนเหตุการณ์น้ำเสียที่เกิดขึ้นนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยสภาพของน้ำจะมีกลิ่นเหม็นและมีสีขุ่นดำ ซึ่งน้ำเสียบริเวณดังกล่าวเกิดจากปริมาณน้ำเสียที่มีคุณภาพต่ำมาก และมักถูกปล่อยทิ้งลงคลองในบางครั้งบางคราวเท่านั้น นฤพลแก้วนิยมถ่ายภาพ เทียนทิพย์เดียวกี นักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ รายงาน